สวัสดีครับวันนี้จะมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ส่วนที่ปรับปรุงจำนวนสินค้านะครับ ก่อนอื่นเรามาเลือกสินค้าเข้าไปก่อนนะครับ เลือก iPhone สิบสอง Pro Max iPhone สิบเอ็ด Pro แล้วก็ iPhone สิบเอ็ด จำนวน สาม เครื่อง สาม รายการนะครับ แล้วก็ มาดูหน้า ตะกร้าของเรา สินค้า สามจำนวนสินค้า สาม เครื่องนี้เข้ามาแล้วนะครับ สังเกตได้ว่า จะเป็น จำนวน หนึ่ง เครื่องอยู่นะครับ แล้วก็มาดูตรงที่ Temp Order ของเรา ตรง Temp or Num จะเป็นจำนวนหนึ่ง หนึ่งเครื่องอยู่นะครับ แล้วทีนี้ ต่อไปผมก็จะ ปรับปรุงตรงนี้ ไว้จากสัก สิบห้า เครื่อง รายการละ สิบห้า เครื่องนะครับ จากนั้นก็ จากนั้นผมก็จะกดยืนยันคำสั่งซื้อ แล้วเราก็มาดูตรงที่ ตาราง Temp Order ของเราอีกทีนะครับ Temp or Num ของเราเนี่ย ที่แรกจะเป็นเลขหนึ่งนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเลขสิบห้าแล้ว ว่าเรากดยืนยันคำสั่งซื้อตรงนี้ครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นเลขสิบห้า ครับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ